โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตามของ TikTok นะครับแบบง่ายๆนะ อ่าราคาไม่แพงเลยครับก็ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่หน้า Google นะครับตัวนี้นะแล้วก็ search คำว่า LikeKM ได้เลยครับ อ่าหลังจากเรา search แล้วค้นหานะครับจะเจอเว็บไซต์ LikeKM ด้านบนสุดนะครับให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าสำหรับก็ สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็กดสมัครกดสมัครสมาชิกก่อนได้นะตัวนี้แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งได้เลยนะครับชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่ตรงนี้ด้วยนะงั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วครับก็ให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ อ่าแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะ อ่าหลังจากเรามาหน้านี้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลือกดูนะแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการปั๊มได้เลยครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube ก็สามารถเลือกได้นะครับนี่นะผมจะเลือกเป็น TikTok นะครับบริการดีที่สุดนะของตัวแนะนำนะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกบริการเป็นผู้ติดตามตัวแรกเลยนะครับคุณภาพดีนะตัวนี้อ่า แล้วก็นี่ก็ให้เขาให้ใส่ลิงก์นะครับแล้วก็มาที่หน้า TikTok ของเราได้เลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะตรงนี้อ่าตอนนี้ผมก็มีประมาณสี่ร้อยสิบสองคนนะครับผู้ติดตามก็เอาลิงก์มาใส่ใส่นะแล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มผู้ติดตามได้เลยครับ อ่าผมจะ test สักสี่ ผมจะ test สักหนึ่งร้อยคนนะครับก็สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับถูกมากครับตัวนี้แล้วก็สั่งซื้อเลยนะ นี่นะครับรหัสเอ้ยนี่นะหลังจากเราก็สั่งซื้อแล้วนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะรหัสสามศูนย์สองหกนะครับให้ทุกคนจำตรงนี้ไว้ด้วยนะแล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับแล้วก็เช็ค สถานะได้เลยครับจะมีบอกอยู่นะนี่นะสามศูนย์สองหกนี่นะครับสถานะรอดำเนินการอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นเองนะตัวนี้ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับก็ให้สามารถคลิกเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับมีสามช่องทางให้เลือกนะสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ซอฟต์นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางได้เลยนะ อ่านี่ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับจะมี rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับอ่าสามารถเลือกดูได้นะ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อมีสามารถติดต่อมินผ่านทั้งตัวได้นะครับสามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้ อ่านี่นะก็มีสี่ร้อยสิบสองคนนะครับเดี๋ยวผมจะเหลือให้ดูว่าจะขึ้นไหม อ่าตอนนี้ก็มี สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วนะครับเหมือนมันจะทยอยขึ้นเรื่อยๆครับตัวนี้อ่านี่นะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับปั๊มแล้วขึ้นเลยนะครับตัวนี้ นี่นะห้าร้อยสามคนแล้วนะครับราคา ราคาถูกแล้วมันยอดขึ้นไวมากครับตัวนี้ สำหรับใครที่ต้องการปั๊มผู้ติดตามของ TikTok ก็สามารถค้นหาคำว่า LikeKM หรือว่าลิงก์ได้ลิงก์ในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้คอมเมนต์ ให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ